สวัสดีค่ะ วันนี้มีส่งมอบรถนะคะของลูกค้าซื้อในนามบริษัทนะคะ บริษัท GN Network Solution ค่ะ
กดกระจกนะ
รถที่ส่งมอบก็จะเป็น Space Cab 1.9 DDI เกรด
เออ
SDA เกียร์ออโต้นะคะคันนี้สีเทาแลมโบ ลูกค้ามาจากบุรีรัมย์นะคะ
งามอยู่ ถูกใจ
จองในงานมอเตอร์โชว์ค่ะ มารับเองถึงโชว์รูมเลย แล้วก็อยากให้ตกแต่งนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตรอบคันเนาะมีล้อแม็กของ Cosmic ค่ะ แล้วก็มีเปลี่ยนเบาะหนังด้วย อันนี้ก็ลูกค้ามาทำพิธีไหว้รถแล้วเรียบร้อยเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ เดี๋ยวอ้อขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ คุณโก้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอสอบถามนิดนึงนะคะ
ครับผม
ทำไมถึงเลือกซื้อรถอีซูซุคะ
ก็ที่บ้านใช้มาหลายคันแล้วครับก็เลยรู้สึกประทับใจอยากใช้อีซูซุต่อครับ
ค่ะ อ๋อครอบครัวมีใช้อีซูซุอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ประทับใจอะไรในอีซูซุคะ
ก็ที่ใช้มาตลอดก็คือเรื่องประหยัดน้ำมันครับแล้วก็ประสิทธิภาพกับรูปลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วในส่วนของการจัดไฟแนนซ์การจองรถเนี่ยยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ
ไม่ยุ่งยากค่ะ อยู่ที่บ้านเนาะใช่ไหมคะอยู่ที่บุรีรัมย์เนาะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วจัดไฟแนนซ์ที่โน่นเลย
ใช่ครับมี
ใช่ไหมคะอ้อดิวติดต่อไฟแนนซ์ให้เพราะฉะนั้นก็ผ่านไม่ยุ่งยากนะคะ
ครับ ไม่ยุ่งยากครับ
ไม่ยากรอไม่นานเนาะ
ครับผม
แล้วก็เลิกรับรถเป็นวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอสอบถามนิดนึงเพิ่มเติม บริษัททำเกี่ยวกับอะไรยังไงคะเผื่อมีลูกค้าสนใจ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับระบบ Security แล้วก็ระบบ
ค่ะ
Network ครับทั้งองค์กรทั้ง
ค่ะ
ทั่วๆไปครับหมดเลยครับ
ค่ะ รับงานทั่วประเทศนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อคุณโก้มาได้เลย
ทั่วประเทศครับ ครับ
หรือว่าทักมาที่เพจอ้อก็ได้นะคะ
ได้ ครับ
เดี๋ยวอ้อให้เบอร์ติดต่อ contact ให้เนาะ
ครับผม
ก็ขออวยพรนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ขับขี่ปลอดภัย วันนี้เดินทางกลับบ้านเลยใช่ไหมคะ ไปที่บุรีรัมย์เนาะ
ใช่ครับกลับที่บุรีรัมย์เลยครับผม
ค่ะโอเค ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยรวยๆเฮงๆขอให้รถคันนี้ หาเงินหาทองนะคะ
ครับ
หาเงินได้เยอะๆเนาะแล้วคันนี้ก็แต่งซิ่งด้วย
ครับ
แล้วก็ใช้งานด้วยใช่ไหมคะ
แต่งซิ่งด้วยครับ <laughs> ใช้งานด้วยครับ
บรรทุกด้วยขนของด้วยนะคะ
ครับผม
ขอให้รวยๆขอให้เฮงๆแล้วก็ขอบคุณที่ให้อ้อได้ดูแลนะคะ
ครับ ยินดีครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ